สวัสดีค่ะ ดิฉันพรสวรรค์ธนสิริเมธีนะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยได้ยินคนที่เป็นโรคเกาต์ไม่ควรกินไก่ เพราะจะทำให้โรคเกาต์แย่ลงนั่นเองค่ะ มีอาการปวดตามข้อต่างๆ จะเพิ่มมากขึ้น แต่ความจริงแล้วจะเป็นอย่างไร วันนี้เรามาทำความรู้จักกับอาหารต้านโรคเกาต์กันค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 8 ข้อด้วยกัน 8 วิธีทานอาหารต้านโรคเกาต์ข้อที่ 1 ลดการกินเนื้อแดง เครื่องในสัตว์ อาหารทะเลบางชนิด แต่สามารถทานปลาได้ ทั้งปลาทะเลและปลาน้ำจืด ซึ่งปลาเป็นแหล่งโอเมก้า 3 ที่มีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกกินไก่ไข่ ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีน ช่วยย่อยได้ง่ายในปริมาณที่เหมาะสม ข้อที่ 2 การกินคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนจากพืช เช่น ข้าวกล้อง ลูกเดือย ถั่วแดง ถั่วเหลือง หรือธัญพืชที่มีใยอาหารสูงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบ ซึ่งพบในผักและผลไม้ ข้อที่ 4 กินไขมันที่ดีจากถั่วต่างๆ เช่น อัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ควรกินถั่วให้ได้วันละ 1 กรัมค่ะ ข้อที่ 5 ดื่มน้ำเปล่าเป็นประจำ 2-3 ลิตรต่อวันนะคะ เพื่อช่วยในการขับกรดยูริกผ่านทางปัสสาวะนั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 ลดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทรายและน้ำตาลฟรุกโตส เช่น น้ำผึ้ง น้ำอัดลม หรืออาหารที่มีส่วนผสมของน้ำเชื่อม เพราะส่งผลทำให้กรดยูริกในเลือดสูงขึ้นได้นะคะ ข้อที่ 7 หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นอกจากทำให้กรดยูริกในเลือดสูงแล้ว ยังทำให้ควบคุมน้ำหนักตัวยากมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ข้อที่ 8 จดบันทึกรายการอาหารที่กินแล้ว อาการเกาต์กำเริบ อาหารชนิดใดทานแล้วปวดมากขึ้นให้หลีกเลี่ยงอาหารชนิดนั้นนะคะ นอกจากเรื่องอาหารแล้วควรออกกำลังกายเป็นประจำ ช่วยส่งเสริมให้โรคเกาต์ดีขึ้นได้นั่นเองนะคะ ช่วยควบคุมน้ำหนักตัว ลดแรงกดตามข้อต่างๆ ได้นั่นเอง มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ